ไก่หลงดงครับ กำกิ๋นเปียงข้าวหื้อเหมาะ เอาบ่าแขว่น เกี๋ย พริกแห้งมาต๋ำก่อนนะครับ แล้วก็ตวยด้วยข่า ตะไคร้ เปียก บะกรูดนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยกระเทียม ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงครับ ต๋ำหื้อมันแหลวๆ แล้วก็ลงไปเจียวในกระทะเลยครับ เจียวหื้อมันเหลืองๆ หอมๆ แล้วก็ไก่ลงไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็จะคั่วไก่หมอกหนังตึงๆ ก็เติมน้ำลงแหล่งโคกลงไปครับ มาปรุงรสด้วยรสดี ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย แป้งนัว แล้วก็น้ำตาลครับผม แล้วก็เอาน้ำลงไปเติมเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย ก็ปิดฝาไว้สักเกิ่งชั่วโมงครับผม เรียบร้อยก็ใบมะกรูดกับใบกะเพราลงไปเด้อครับเด้อ ใบกะเพราใส่นักๆ หน่อยจะได้หอมๆ เรียบร้อยก็ก๋นหื้อมันเข้ากั๋น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไก่หลงดง เหมาะขนาดพ่อแม่พี่น้อง เปียงข้าวขนาด กิ๋นกั๋นสามคน ข้าวเสี้ยงไปหม้อนึ่งอะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อลุงแจ่มด้วยครับ ขอบคุณครับ